อ้าวเหรอครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมา ระเบิดTNT นะครับผม ผมจะระเบิดแล้วนะ ไปเลย อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ โอ้โห แหลกจ้าท่านผู้ชมแหลกเกินแหลกแหลกมันแหลก มันแหลกมากอันนี้ไม่มีนะ อันนี้ทะลุได้เลยมันบั๊ก ควบคุมไม่ได้ บ๊ายบายนะท่านผู้ชมบ๊ายบายบ๊ายบายแหลกไม่ไหวแล้วโว้ยบ๊ายบายนะครับ